ครับครับสวัสดีพี่น้องนะครับ วันนี้ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับเป็นวันที่สามแล้วนะครับวันนี้นะครับวัดสุขาวดีอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับผมสารวัตรเชิดดวงมาลีสารวัตรกำนันตำบลสูงเนินนะครับได้ให้การต้อนรับนะคณะสงฆ์นะครับที่เดินธุดงค์นะครับทั้งหมดหกสิบเก้ารูปแล้วก็พวกพี่น้องนะครับแม่ชีแล้วก็โยมผู้ติดตามก็ประมาณร้อยหนึ่งนะครับเย็นนี้อย่าลืมนะครับมาร่วมสวดมนต์เย็นนะครับเวลา
สิบแปดนาฬิกา
สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับเชิญชวนพี่น้องชาวหมู่แปดนะครับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะครับได้ทำอาหารนะครับหุงข้าวหุงปลาเพื่อมาใส่บาตรนะครับพระคุณเจ้าทั้งคณะทั้งหมดนะครับหกสิบเก้ารูปแล้วก็รวมทั้งวัดสุขาวดีด้วยแล้วก็พี่น้องที่ติดตามแม่ชีนะครับผู้ติดตามด้วยก็ประมาณร้อยกว่าคนนะครับวันพรุ่งนี้นะครับเจ็ดโมงครึ่งนะครับเชิญชวนพี่น้องมาร่วมทำบุญตักบาตรนะครับนำอาหารนำข้าวปลามาถวายพระคุณเจ้านะครับซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับปีหกแปดวัดสุขาวดีได้ต้อนรับนะครับคณะสงฆ์ที่มาเดินธุดงค์ในอำเภอสูงเนินสามวัดนะครับมีวัด คลองขวางหรือวัดพระนอนแล้วก็วัดสุขาวดีแล้วก็จะต่อไปที่วัดหนองพยอมนะครับใน อำเภอสูงเนินสามวัดนะครับดังนั้นนะครับเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับเย็นนี้สวดมนต์เย็น สิบแปดจุดศูนย์ น.เป็นต้นไปและวันพรุ่งนี้เชิญชวนพี่น้องมาร่วมทำบุญใส่บาตรนะครับร่วมกันนะครับ เจ็ดโมงครึ่งเป็นต้นไปในวันพรุ่งนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญสาธุชนคนใจบุญทุกๆท่านด้วยครับขอบคุณมากครับ
เย็นนี้นะครับพุทธศาสนิกชนก็เชิญร่วมทำวัดเย็นนะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับพรุ่งนี้ก็ถวายภัตตาหารเช้านะครับที่วัดสุขาวดีนะครับ
วันนี้มันไม่เป็นวันหยุดเนาะถ้าเป็นวันหยุดนำพี่น้องเมียนมามาเข้าแถวต้อนรับโอ้ยสวยงาม
นิมนต์อาจารย์พักก่อนนะครับเราสามารถปักกลดได้บริเวณโดยรอบนะครับโซนนี้ทั้งหมดนะครับโซนนี้ทั้งหมดศาลาจะมีแค่แม่ชีแล้วก็เป็นขาสามนะครับท่าน้ำอยู่ขวามือข้างๆรถที่ท่านรับน้ำไป
ครับจบแล้วครับครับจบแล้วครับ
แล้วก็ ด้านหลังเมรุครับด้านหลัง
เราเพิ่งปิดทองไปเมื่อต้น
ปักกลดได้
ปีที่แล้ว
ส่วนแม่ชีจะอยู่ทางโน้นโซนโน้นนะครับแม่ชีจะอยู่ห้องน้ำ
ครับ ต้นปีนี้แหละต้นปีนี้ ครับ
ครัวนะครับ
ครับ ครับผม
ลานธรรมจะอยู่ตรงหน้าเมรุตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะปูผ้าใบนะครับ เอ่อพรุ่งนี้จะพักนะครับวันนี้ก็เลยไม่ได้เตรียมของ
ครับสาธุครับยินดีต้อนรับนะครับ
ครับ
วัดสุขาวดี
ก็ วันนี้วันพักก็สบายนะครับ
ครับอำเภอสูงเนินครับผม
น้ำอาจจะ
ครับในนามคณะกรรมการวัดนะครับ
ดีอยู่นะครับ
สา
ท่านใดสามารถรับได้นะครับตรงนี้ครับด้านหลังรถที่ท่านรับน้ำไปนะครับ
ธุ ครับ ลูกหลานเจ้าของที่ครับ หมดเลยยกยกหมดเลยได้ไหมยกได้ไหมไม่ไหวแล้วเอายกทีละอันทีละอันทีละอันเลย
แล้วก็
ทีละอันทีละอันยกมายกมา
มีตัวเลขแจ้ง
มายกมา
ก็จะเป็น นะครับก็ เป็นห่วงอย่างเดียวก็คือพญานาคนะครับ
เยยกไหวไหม เอาช่วยกัน
ขอความอนุเคราะห์อย่าผูกเชือกหรืออะไรใดๆเกี่ยว
ครับนี่เป็นนะครับลูกสาวนะครับลูกหลานของคุณพ่อสมชายจิรวศักดิ์เพราะว่าที่ตรงนี้สิบเก้าไร่เนี่ย
ไปที่ ที่ของพญานาคเด็ดขาด อย่าให้กิ่งต้น
ท่านคุณพ่อสมชายคุณพ่อเจรักใจนี่แหละถวายให้วัดสุขาวดี นะครับทั้งหมดเลยนะครับ ครับผม
รับพรหน่อยเนาะรับพรหน่อยเนาะ สัพพโรโกโตสัพพสันตาปวาจิตโตสัพพเวรมติกันโตนิพุนโตจตุวังภวสัมปิติโยวิวัชชันตุสัมภโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา รัง อนุโมทนาสาธุสาธุเนาะ
วัดสุขาวดี จำวัดสุขาวดี ไปวัดสุขาวดีไปวัดสุขาวดี ไปวัดหลวงพ่อลาวัดสุขาวดีพี่เชิดพี่เชิด เมงกะลาบา วัดสุขาวดี เขามาจากบุรีรัมย์ จะไปพักสุขาวดี คืนนี้สวดมนต์วัดสุขาวดี เมงกะลาบาเมงกะลาบา ชาวเมียนมา มาไหว้รับพระธุดงค์นะครับ รับพระธุดงค์นะครับ จากบุรีรัมย์มา เก้าสิบหกรูป จะไปพักวัดสุขาวดี จากขับตามมาจากอำเภอสูงเนินเลยนะครับในตลาด รอรับพรด้านหลังนะครับ ตอนนี้พระท่านเดินมาถึง จะเข้าวัดสุขาวดีแล้วนะครับ อันนี้ตามมาจากสูงเนินแล้วนะครับสูงเนินบ้านฉันครับ มาถึงเสริมสุขแล้วนะครับ นั่งรอรับพรกันนะครับ เดี๋ยวด้านหลังเขาจะให้พรนะครับ อ่ะหลวงพี่ให้พรตั้งหน่อยครับให้พรตั้งหน่อยครับ
ภวัตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแด่ท่าน สัพพันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสาธาโสถีภวันตุเตขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแด่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ